พ่อว่าจะเอาร่มไปคืนพันเทพเขาหน่อยนะ
จะไปคืนทำไมร่มคันเดียวมันไม่สนใจหรอกมั้ง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยิบของคนอื่นมาโดยพลการเขาเรียกว่าขโมย
โอ้โหคนดี ถ้ามีคนทำเงินหล่นหน้าบ้านเป็นแสนเนี่ยพ่อจะทำไง
อันนั้นก็ช่วยไม่ได้โชคร้ายเอง
โอ้ยคนดีปลอม
<laughs> ไปแล้ว
เป็นอะไรพ่อเจ็บแผลเหรอ
ไม่เคย ร่มต้องอยู่ที่นี่
เอ้าเมื่อกี้ยังจะไปคืนเขาอยู่เลย ไหนมาดูสิพ่อ
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
อะไรอะพ่อ
เฮ้ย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 
พ่อเป็นอะไร
ไป
เอ้ย พ่อ ฉันเจ็บ พ่อเอ้ย พ่อ พ่อปล่อยฉันไอ้ พ่อ
ของของข้า ใครก็ไปไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฉันเจ็บ
เฮ้ย อบเชย ทำอะไรพ่อเนี่ย
พ่อแหละเป็นบ้าอะไรทำอะไรฉัน
ไม่มีอะไรก็กำลังจะโละ เฮ้ย ล่มอ่ะ
นี่ ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ พ่อจำอะไรไม่ได้เลยเหรอเมื่อกี้
เฮ้ย จะจำไม่ได้ยังไงก็บอกว่ากำลังจะเอาร่มไปคืนไงแล้วอบเชยมาต่อยพ่อเนี่ยแล้วยังมาว่าพ่อจำอะไรไม่ได้อีกเหรอ ฮะ
แป๊บนึงนะ ฉันว่าไม่ฉันก็พ่อ ต้องมีคนไม่ปกติแล้วล่ะ
ก็ลูกไง
ฉัน งั้นเอางี้ พ่อรอที่นี่เดี๋ยวฉันมาโอเคไหมห้ามไปไหนทางนั้นอยู่นี่นะห้ามไปไหนนะ
อบเชยเดี๋ยว อะไรวะลูกคนนี้
BUGABOO INTER